อยู่กันที่เวทีมวยกองทัพอากาศครับตุบาเตมี ศึกมวยไทยพันธมิตรครับคู่เอกของรายการ ประจำวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 ต้องเรียนผู้ชมได้ทราบคู่นี้เป็นการชิงแชมป์รุ่น 110 รุ่น 108 ปอนด์ของประเทศไทยครับ เป็นการปะทะกันระหว่างเพชรต่วนเป๋ช.ห้าพยัคฆ์ครับฝ่ายแดง น้ำเงินนี่ธนูพิษ ศิษย์ยอดธนูครับ108 ปอนด์เท่ากันน่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับคู่นี้ครับ ไปดูผลงานในอดีตที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับ3ฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับ3ฟอร์มหลังเขาเอาชนะคะแนน เอาชนะ TKO ยกที่3ครับเชิงชาย ศักดิ์ชำนิที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็มาชนะคะแนนเดชพานุสพวงอมรที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้นะครับ ไฟล่าสุดครับสะดุดแพ้คะแนนเพชรฤทธิ์ นกเขากม11ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ5 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วน3ฟอร์มของกางเกงสีน้ำเงินครับ3ฟอร์มหลังเขายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ เอาชนะคะแนน สั่งปราบชอกายเนตร ที่เวทีมวยลุมพินีไฟล่าสุดครับเอาชนะ TKO ยก3ครับพระตักชัยซิมบีมวยไทยที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับ ไฟล่าสุดครับก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับเอาชนะ TKO ยกที่1เดชพานุสพงษ์อมรที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้นะครับเมื่อ13 มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้ความได้เปรียบก่อนชกครับอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ 3-2 น่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับเบียดไปเบียดมาหัวใจสภาพร่างกายใครจะ ชัดเจนกว่ากันครับมวยคู่นี้ ยังเดินเหมือนเดิมครับเพชรต่วนเป๋ครับ ขึ้นชื่อครับชื่อของเขาก็มาด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงแหละครับ ไม่มีเกียร์หลังแล้วเดินลุยขยับ แข้งขวา แข้งขวาตัดล่าง ขยับบ้างครับธนูพิษ 1-2 ไม่ถึง แทงเข่าซ้ายโอ้ยแข้งขวาเพชรต่วนเป๋ ตีครับไป ถอยไม่หนีครับเดินซดกันไปครับกลางเวทียัดเข่าขวาแล้วก็หมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามกันต่อครับคู่ชิงแชมป์รุ่น108 ปอนด์ของประเทศไทยครับ เพชรต่วนเป๋ช.ห้าพยัคฆ์แดงน้ำเงินธนูพิษ ศิษย์ยอดธนู เพชรต่วนเป๋นี่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับส่วนทางด้านธนูพิษนี่มาจากจังหวัดอุดรธานีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ ส่วนเพชรต่วนเป๋นี่ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยช.ห้าพยัคฆ์ ค่ายดีค่ายดังด้วยกันทั้งคู่ครับต้องดูครับบนเวทีจะจบแบบไหนครับ ก่อนตลาดหลักทรัพย์ก่อนเปิดตัวยกที่4ครับอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่10ช่วงตัว โอ้แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับเพชรต่วนเป๋ครับ แข้งขวาเพชรต่วนเป๋ยัดเข่าขวาบ้างเอาละปลายยกครับต้องดูครับว่าจะมีอะไร เซอร์ไพรส์แฟนมวยหรือเปล่าครับทางด้านธนูพิษ แข้งซ้ายยังติดบัง แล้วก็หมดยกที่4ครับพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมเวทียกที่5ยกสุดท้ายครับคู่เอกของรายการศึกมวยไทยพันธมิตร วันจันทร์ที่24 เมษายน 2566 เพชรต่วนเป๋ช.ห้าพยัคฆ์ครับแดง108 ปอนด์น้ำเงินดีธนูพิษศิษย์ยอดธนูครับ108 ปอนด์เท่ากัน ตาแซบก่อนไปตัวยกที่5ยกสุดท้ายครับไปไกลเกินเอื้อมแล้วตอนนี้ครับ หลายสิบช่วงตัวครับ ยังพอมีเวลาครับทางด้านธนูพิษครับ โอ้ต้องชื่นชมวันนี้ สภาพร่างกายของทางด้านเพชรต่วนเป๋ครับมาดีเหลือเกินครับ เร่งกองรัวครับยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับ การรวบรวมใบคะแนนครับเดี๋ยวต้องรอพี่แจ๊สครับ ประกาศผลคะแนนอีกรอบครับยังเป็นทางการเงียบขึ้นไปแล้วครับ
เพชรต่วนเป๋ 49 คะแนนครับ ธนูพิษศิษย์ยอดธนู 47 คะแนน กรรมการให้คะแนนท่านที่สองนะครับกรรมการพัชระเบียพาครับให้นักชกทางด้านมุมแดงเพชรต่วนเป๋49 คะแนนครับ ธนูพิษศิษย์ยอดธนู47 คะแนน กรรมการให้คะแนนท่านสุดท้ายนะครับกรรมการอนุชาตาวันทองอูนะครับให้นักชกทางด้านมุมแดงครับเพชรต่วนเป๋49 คะแนนครับ ธนูพิษศิษย์ยอดธนูนักชกทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ47 คะแนนครับ ก็เป็นว่าทางด้านของเพชรต่วนเป๋นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของธนูพิษศิษย์ยอดธนูไปด้วยคะแนน
ก็เป็นทางด้านเพชรต่วนเป๋ครับ ช. ห้าพยัคฆ์ครับ เอาชนะคะแนนธนูพิษ ศิษย์ยอดธนูไปแบบสนุก
49 ต่อ 47 เอกฉันท์3 เสียงครับ
สุดปันขาดลอยท้ายๆครับคว้าแชมป์ 108 ปอนด์ของประเทศไทยได้สำเร็จครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสมหมายซึ่งเทพาครับประธานกลุ่มพลังใหม่ และ ประธานคณะกรรมการ